วิธีการสร้างแอป Glide จากตัวอย่าง การ ทำเมนู ให้เรามาเลือก การทำ Data ก่อน มาที่ Data จากนั้น ให้ทำการสร้าง ตารางทางด้านซ้ายมือ การกดบวก แล้วเลือก Blank Table จากนั้นเราจะได้ตารางมา ให้สร้างคอลัมน์ตอนนี้ได้คอลัมน์นี้ หากเราต้องการเพิ่มคอลัมน์ ให้กดที่บวก แล้วพิมพ์ชื่อลงไป ตามที่เรา ต้องการให้ หัวคอลัมน์นั้นเป็นชื่ออะไรเราก็ใส่ตามนั้นอันนี้ราย รายละเอียด รายละเอียด จากนั้นเราก็กดเซฟ นะเราก็จะได้ สองคอลัมน์ กับรายละเอียด ให้เราสร้างให้ครบ ตามตัวอย่าง อันนี้ก็จะมีเบอร์โทรมีรายการมี image นี่ก็จะมีเบอร์โทรรายการ image ลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกเมนูที่เราต้องการ อันนี้เราก็ อย่างหน่วยงานเนี่ย ให้หาทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ สร้าง ตารางขึ้นมาก่อน name address phone mail ข้อมูลที่เราต้องการใส่รายละเอียดทั้งหมดแล้วก็ สร้างตารางไว้ จากนั้น มาสร้างแอปให้มาที่ Layer แล้วตัวนี้เป็นหน้าต่างของแอปนะครับ ตอนนี้ แอปมันถูกล็อกไว้ไม่ให้เพิ่มข้อมูลไม่ให้แก้ไขข้อมูลในส่วนหน้านี้ ให้เราทำการเปิดก่อน ให้มาคลิกตัวนี้ จะเห็นเส้นสีน้ำเงินคุม ว่าเราต้องการ ทำ เมนูพวกนี้ขึ้นมาให้ กดที่ ตัว collection มาทางด้านขวามือ ให้เลือก Action กด Add เปิด กด Edit เปิด กด delete เปิด ตัวนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้สร้างเมนู สร้างเมนู add ก็คือตัวบวก edit ก็คือตัว สามจุด นะจะมี edit กับ delete ตามที่เราเปิดตัวนี้ถ้าเราปิดตัวไหน ตัวนั้นก็จะไม่ขึ้นแล้ว อันนี้ก็จะมีแต่ edit เราปิด delete ไปก็จะมีแต่ edit ตัวนี้สร้างขึ้นมาได้อย่างไร ให้เราไปที่บวก แล้วเลือกหา collection เนี่ยตัว collection เนี่ยให้เราเลือกหาคำว่า collection collection อยู่ตรงไหน เลื่อนลงไป แล้ว collection ในส่วนนี้ไม่มี ให้มาเลือก ให้มาดูในส่วนทางด้านขวามือ มีไหม ถ้าไม่มีก็ เราก็ ทำการ copy ขึ้นมาใหม่ นะครับ ทีนี้ส่วนเนี้ย เราเอา รูปใส่ยังไงกำหนดค่า ต่างๆยังไงตามตัวอย่าง ให้เรากดที่ collection แล้วมาทางด้านขวามือ title นี่ก็จะเป็น name name คืออะไร กด ที่ name name ก็คือชื่อ แจ้งเหตุด่วน การแพทย์นี่คือ title ส่วนรูปวงกลมก็คือ image image เราจะเปลี่ยนรูปแล้วก็มากดตัวนี้ เพื่อทำการเปลี่ยนรูป แล้วก็ เปลี่ยนรูปแล้วก็มาเลือกได้ของเราว่าเราจะเอารูปอะไรเข้ามันก็จะมาเปลี่ยน รูปในนี้ให้ จากนั้นเรามาเลือก รูปแบบ เราจะเอารูปแบบเป็นแบบไหนเป็นวงกลมหรือเป็นการ์ดหรืออะไรก็เราก็มาเลือกในนี้ลองปรับดู อันนี้เป็นการ์ดก็มีเส้นขอบ แต่ถ้าเราไม่เอาเส้นขอบแล้วก็เลือกเป็นมินิมอล เส้นขอบก็จะหายไป อันนี้ไซส์ M ไซส์ S ไซส์ L ก็คือขนาด ของเนี่ยตัวไอคอนตรงนี้ เอ็กซ์ เอส ก็จะเล็ก L ก็จะใหญ่ ไซส์ M ก็ตามตัว ไซส์ M ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ วงกลม อันนี้จะเป็น สี่เหลี่ยม เห็นไหมมันจะเป็นสี่เหลี่ยม มันก็จะไม่เข้ากับรูปภาพ ฉะนั้นเราก็เลือกเป็น วงกลม หลังจากเราได้ตัวนี้ขึ้นมา เราก็ทำการใส่ข้อมูลของหน้าแต่ละหน้า โดยมาที่ จุดสามจุด แล้วกด edit มันก็จะมาอย่างหน้าฟอร์ม หน้าฟอร์มตัวนี้เราเอามาจากไหน ก็ให้เรามาที่ component นี่ ก็เลือกช่องกันว่าเรา จะเอาช่องอะไร มาทำอะไรเราก็เลือกจากตรงนี้ ช่อง name ก็คือ text เราก็เอาตัวนี้มาใส่ แล้วก็ ดูอันนี้ text เหมือนกันแต่อันนี้จะไม่ใช่ text ข้อความ text ข้อความนี่มันจะเป็น แบบนี้ เราเอาตัวนี้มาใส่ ตัวนี้ก็เหมือนกันแล้วก็เลือก ตัวมาใส่ รูปก็เอาเป็น image นะ image เข้ามาใส่ จากนั้นพอเราทำหน้านี้เสร็จ แล้วก็กรอกข้อมูลใส่ข้างในได้เลย อย่างตัวนี้เป็น text เอา text เข้ามาใส่ อืมแต่นี่มันเป็นชื่อซ้ำ ชื่อซ้ำมันก็จะแจ้งแดงขึ้นมา ว่ามันมีการใส่ข้อมูลซ้ำนะ ถ้าเราไม่อยากให้ซ้ำเราก็ลบ ออกไปสักหนึ่งอัน การเลือกตัวบวกเหมือนกัน ทุกอย่างรูปภาพช่องแต่ละช่องถ้าเราต้องการปรับแต่งให้มาทางด้านซ้ายมือ เลือก สิ่งที่เราต้องการ พอเราเพิ่มข้อมูลเสร็จเราก็ submit ไป กด submit อ่าแล้วข้อมูลมันก็จะขึ้น พอเรากดปุ๊บข้อมูลก็จะขึ้นตามนี้ อันนี้ก็คือวิธีการสร้างปุ่ม ไอคอนลักษณะแบบนี้เราจะเราจะไม่ให้มันโชว์ตัวบวกตัวนี้กับจุดสามจุด เราก็ไปกด collection แล้วก็ไปปิดมัน ปิด ปิด มันก็จะไม่โชว์ นะครับ มันซ้ำกันเราเมื่อกี้เราลองทำ มันซ้ำกันเราก็ลบไปสักหนึ่งอัน กากบาทลบไป อ่า อันนี้มันยังมีอยู่นะเราก็มาปิดตรง action ปิด ปิด อืม ทีนี้หน้านี้ก็เสร็จแล้ว ทีนี้รูปด้านบนกับไอคอนพวกนี้มาจากไหน ก็มาจากที่เราเลือก ตัวบวกไง title นะเราเอาเมาส์ชี้ตรงไหน มันก็จะมีกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมากำกับว่าตอนนี้ title เนี่ยคือส่วนไหนของโปรแกรม นี่ก็คือความหมายคือเส้น นี่ก็คือรูปภาพ title เนี่ยพอเรากด ทางด้านขวามือก็จะมี ใส่ title ก็คือภาษาอังกฤษตัวนี้ ตัวนี้ subtitle คือ ภาษาไทยตัวนี้ image ก็คือ รูปโลโก้ ก็คือตัวนี้ header image ก็คือรูปด้านบน ท่านี้อันนี้หน้านี้ก็ เสร็จสิ้น หน้าบริการก็เหมือนกันทำลักษณะเดียวกัน เราจะใส่ อะไร มันให้มันเป็นแบบ ออกมาเป็นแบบนี้เราก็ มาเลือกแค่บวกตัวเนี้ย รูปอะไร คืออะไร เราก็ลองเลือกแล้วมาใส่ ถ้าไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเราก็ลบทิ้ง นะครับทุกหน้าก็จะทำเหมือนกันก็คือเอา เอาตัวบวกตัวนี้เลือกเครื่องมือจากตัวบวกตัวนี้เอามาใส่เรียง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 กัน อ พอใส่เสร็จเราปรับทางด้านขวามือ อ่าก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ ทำเหมือนกันทุกหน้า